ตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โลกสร้างความมหัศจรรย์ให้เราประหลาดใจอย่างต่อเนื่อง ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ รถไฟเหาะแห่งวิทยาศาสตร์และการสำรวจ จะนำเราสู่สถานที่ที่ท้าทายและแสนงดงาม
วันนี้เราจะไปสำรวจภูเขาไฟในอินโดนีเซีย ประเทศที่เปลือกโลกยังไม่ยอมสงบนิ่ง รอคอยการระเบิดอันรุนแรง ทีมงานมุ่งหน้าไปยังเขตการระเบิดของภูเขาไฟที่เคยสั่นคลอนโลกใบนี้ แล้วบันทึกภาพภูเขาไฟละเอียด ภูเขาไฟพ่นก๊าซพิษออกมามากมาย อุณหภูมิของก๊าซสามารถสูงได้ถึง หกร้อย องศาเซลเซียส
พวกเราคงตายถ้าหากไม่มีหน้ากากกันสารพิษครับ
ความงดงามของธรรมชาติ และแสงยามค่ำคืน วิธีถ่ายทำสมัยใหม่ทำให้เราได้ภาพปากปล่องภูเขาไฟ ถึงเวลาที่เราจะได้สัมผัสพลังอันมหาศาลของแมกมา วันนี้เราเดินทางไปยังอินโดนีเซีย ประเทศที่ตั้งอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรพอดี และมีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกกระจุกตัวอยู่ที่นี่ ทำให้เราสามารถติดตามการระเบิดได้อย่างใกล้ชิด การสำรวจของเราโฟกัสไปที่ภูเขาไฟสองแห่ง คือกรากะตัวที่ยังคงประทุอย่างต่อเนื่องบนเกาะชวา และภูเขาไฟอิเจน แหล่งผลิตก๊าซพิษจำนวนมหาศาลบนเกาะชวาตะวันออก เรานั่งเรือไปทางใต้ของเกาะชวาประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ไปยังภูเขาไฟกรากะตัวที่เคยระเบิดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ การระเบิดจนเกิดการทำลายล้างเกิดขึ้นเมื่อราว หนึ่งร้อย ปีก่อน แต่ปัจจุบันภูเขาไฟแห่งนี้ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ กรากะตัวยังคงระเบิดขึ้นทุกๆสองปี เมื่อปี สองพันเก้า ดอนนี่วิจายันโตไกด์ของเราได้เห็นการระเบิดอันร้ายกาจอย่างใกล้ชิด กลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสูงเสียดฟ้า ถือเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ภูเขาไฟระเบิดขึ้นทุกๆห้านาทีจนกระทั่งเวลากลางคืน แม้เรือที่ดอนนี่นั่งอยู่จะจอดห่างออกไปถึงสองกิโลเมตร แต่ก็ยังสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดได้อย่างชัดเจน
บูม มันดังมากเลยครับ เออ แล้วผมก็ได้ยินเสียงสะท้อน ดังบูม ชัดมากๆเลยล่ะครับ มันดังไปถึงที่นั่นแล้วก็สะท้อนกลับมาดังมากๆเลยครับ ใช่ครับ
ภูเขาลูกนี้รู้จักกันในชื่ออนักกรากะตัว แปลว่าลูกของกรากะตัว ก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม กรากะตัวเคยเป็นเกาะภูเขาไฟที่ใหญ่กว่านี้ โดยมีเส้นรอบวงถึง สามสิบ กิโลเมตร มีปากปล่องถึง สาม ปล่อง คือทางใต้ ตรงกลาง และทางตอนเหนือของเกาะ เมื่อปล่องภูเขาไฟทั้งสามระเบิดขึ้นพร้อมกัน และต่อเนื่องถึง สาม เดือน ลาวาจำนวนมหาศาลจึงไหลทะลักออกมา เกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ใต้ดิน ทำให้พื้นดินของเกาะพังทลายลงสู่มหาสมุทร สถานที่หนึ่งเป็นหลักฐานที่บอกเล่าถึงการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ได้ดี ดอนนี่นำเราสู่เกาะกรากะตัวในส่วนที่เหลือรอดจากการพังทลาย ที่นี่มีรอยแตกแนวดิ่งบนหน้าผาสูงหลายเส้น
คุณเห็นตรงนั้นไหมครับ
ครับ
ตรงหินดำตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นเหรอครับ
ตรงนั้นครับ ครับ ตรงนั้นคือบ่อแมกมานะครับ
ตรงนั้นเลยเหรอครับ
ครับ แมกมาก็จะพุ่งขึ้นทางนี้นะครับ เรียกว่าสายแมกมาครับ
สายแมกมาเหรอครับ
ครับ มันก็เหมือนกับเส้นเลือดแหละครับ
อ๋อครับ
ไล่ขึ้นไปข้างบนเลยครับ
นี่เป็นทางเดินของแมกมาที่อยู่ภายในภูเขาไฟและเหลือให้เห็นจากช่องเปิดของภูเขาไฟและบอกให้เรารู้ว่าแรงที่ดันแมกมาให้พุ่งออกมานั้นมหาศาลเพียงใด มีเพียงไม่กี่ที่ในโลกเท่านั้นที่จะสามารถเห็นอะไรแบบนี้ได้ แท้จริงแล้วพลังมหาศาลของกรากะตัวยังไม่เคยลดลงเลยในรอบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา ลูกของกรากะตัวหรืออนักกรากะตัวก็ขยายตัวขึ้นอย่างมากเนื่องจากแมกมาจำนวนมหาศาลที่ถูกดันขึ้นมาจากใต้เปลือกโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด อนักกรากะตัวดันตัวขึ้นสู่ผิวโลกเป็นครั้งแรก ภูเขาไฟลูกนี้ยังคงประทุอยู่เสมอนับจากนั้นและขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแล้วมันขยายขนาดขึ้นอย่างรวดเร็วถึง สี่จุดเก้า เมตรต่อปี อะไรอยู่เบื้องหลังการขยายตัวอย่างรวดเร็วนี้นะ การสำรวจปล่องภูเขาไฟคงช่วยตอบคำถามนี้ ที่อนักกรากะตัวเกิดแผ่นดินไหวจากภูเขาไฟเกิน หนึ่งพัน ครั้งต่อเดือน การลงจอดในเขตนี้ต้องได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากทางรัฐบาล ร่องรอยการระเบิดของภูเขาไฟถูกทิ้งเอาไว้เกลื่อนกลาดบริเวณเนินเขา
ที่เห็นนี่นะครับก็คือหินบอมภูเขาไฟครับ
ครับ หินบอมภูเขาไฟเหรอครับ
ครับ
งั้นก็เป็นลาวาใหม่สิครับ
แล้วว่าใหม่เหรอฮะ
ครับลาวาใหม่ครับ
อ๋อครับครับ
มันมาจากยอดเขาอนักกรากะตัวนะครับ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับโอ้โห
นี่เลยครับ
หินบอมภูเขาไฟที่เรากำลังดูอยู่นี้ยาวถึง ห้าสิบ เซนติเมตร พื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่านสีดำจากภูเขาไฟ
มันเป็นทรายใหม่จากการระเบิดครั้งล่าสุดนะครับ มันถึงได้ มีสีดำแบบนี้ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยครับ
อ๋อ ครับ ถ้ามันเป็นสีดำแสดงว่ามันยังใหม่อยู่แล้วครับ
ครับใช่ครับ ใหม่ครับ
หลังจากเดินเท้ามา สี่สิบ นาที เราก็มาจุดที่ห่างจากปากปล่องภูเขาไฟ สองร้อย เมตร จากมุมนี้เราสามารถมองเห็นรอยสีขาวของปล่องได้ชัดเจน เมื่อบวกกับหินบอมภูเขาไฟที่เราเห็น มันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าภูเขาไฟลูกนี้ยังคงมีชีวิต
ตรงส่วนสีขาวที่เราเห็นตรงนั้นนะครับ มันก็คือซัลเฟอร์ครับ แล้วการระเบิดมักจะเริ่มจากตรงส่วนที่เป็นสีขาวครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นรอยแยก ก็เลยมีซัลเฟอร์ออกมาครับ
ซัลเฟอร์มักถูกพบใกล้รอยแตกบนพื้นผิวภูเขาไฟ และเมื่อแรงดันจากแมกมาใต้ดินเพิ่มสูงขึ้น การระเบิดจะเริ่มขึ้นที่รอยแตกเหล่านี้
แม้ว่าตอนนี้มันจะยังดูสงบก็ตามนะครับ แต่มันอาจจะระเบิดวันนี้หรือว่าระเบิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้
สถานะของแมกมาสามารถคาดการณ์ได้จากการวัดอุณหภูมิพื้นดิน
สี่สิบหก หกสิบสี่
อุณหภูมิของพื้นดินที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นผลมาจากแมกมาใต้ดิน ในบรรดาภูเขาไฟมากมายในอินโดนีเซีย อนักกรากะตัวเป็นภูเขาไฟที่แมกมาใต้ดิน พยายามจะออกสู่พื้นผิวโลกตลอด จากจุดนี้ไปจนถึงปล่องภูเขาไฟเป็นจุดอันตราย เราจึงต้องใช้อุปกรณ์พิเศษช่วย เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุ ภาพถ่ายทางอากาศจะถูกส่งมายังจอมอนิเตอร์เคลื่อนที่
ว้าว เยี่ยมมาก
โอ้ชัดมากเลยครับโอ้โห
เฮลิคอปเตอร์ค่อยๆบินขึ้นไปตามทางลาดชันของภูเขาไฟ
ว้าว ยอดเยี่ยม
และนี่เองปล่องภูเขาไฟของอนักกรากะตัว
มันสร้างปล่องใหม่นะครับ
อืม
ปล่องใหม่มีสามปล่อง ปล่องหนึ่งใหญ่มากครับ
อือฮึ
อ๋อครับใช่ใช่
ครับผม ไปทางขวานิดหนึ่งครับ ช้าๆครับ ช้าๆนะครับ
ช้าๆ
จากนี้เราจะสำรวจระดับของซัลเฟอร์ ซึ่งสามารถช่วยคาดการณ์การระเบิดได้ ภูเขาไฟอยู่ในภาวะที่พร้อมระเบิดได้ทุกเวลา อนักกรากะตัว ภูเขาไฟที่มีทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่มาก ทำไมภูเขาไฟมากมาย ถึงกระจุกตัวอยู่ที่แห่งนี้ นี่แสดงถึงเปลือกโลกที่ห่อหุ้มผิวโลกไว้ แผ่นเปลือกโลกจมหายลงตรงขอบ ภูเขาไฟจะก่อตัวขึ้นได้โดยง่าย ใกล้ๆอินโดนีเซียมีแผ่นเปลือกโลกถึงสี่แผ่น แผ่นเปลือกโลกยูเรเชียน ฟิลิปปินส์ แปซิฟิก และออสเตรเลียน แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เชื่อมต่อกันในระยะ หกพัน กิโลเมตร ซึ่งยาวที่สุดในโลก และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมภูเขาไฟจึงถือกำเนิดขึ้นที่นี่ การเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียมีผลกระทบอย่างมากต่อเกาะชวา แผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียเลื่อนสไลด์ตัวลงใต้แผ่นยูเรเชียอย่างรวดเร็ว ด้วยอัตราความเร็ว เจ็ด เซนติเมตรต่อปี เมื่อแผ่นเปลือกโลกจมลง มันพาความชื้นลงสู่ใต้เปลือกโลก ซึ่งก่อให้เกิดเป็นแมกมา บนเกาะชวาแผ่นของเปลือกโลกจมลงอย่างรวดเร็ว นำพาน้ำจำนวนมหาศาลไปพร้อมกับมัน ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นแมกมาจำนวนมหาศาลเช่นกัน เพราะเหตุนี้การเกิดและการปะทุของภูเขาไฟจึงยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ บนเกาะชวาเกิดการระเบิดเกิดขึ้นมากมายหลายแบบ ภูเขาโบลโมตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะเกิดระเบิดขึ้นถึง ห้าสิบแปด ครั้งใน สองร้อย ปีที่ผ่านมา หนึ่งในลักษณะของการระเบิดของภูเขาไฟลูกนี้คือมันจะพ่นทรายออกมาเป็นจำนวนมาก การระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นั้นเกิดขึ้นในระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด มีการประมาณการว่าจำนวนทรายที่ถูกพ่นออกมาจากการระเบิดนั้นมีมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคิวบิกเมตร ตรงกลางของเกาะชวา มีภูเขาไฟชื่อเมราปิตั้งอยู่ ตามความหมายแล้วคำว่าเมราปิหมายถึงภูเขาแห่งไฟ และภูเขาไฟแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักจากเถ้าภูเขาไฟ เถ้าภูเขาไฟนั้นมีอุณหภูมิสูงกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส และมักจะไหลลงตามเชิงเขาด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภูเขาไฟเมราปิเคยฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สองพัน ชีวิตในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมา ทีมงานมุ่งหน้าไปยังภูเขาอันน่ากลัวที่พ่นก๊าซอันตรายออกมาตลอดเวลา ถึงเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับปล่องภูเขาไฟอย่างใกล้ชิดแล้ว ปลายทางของเราอยู่ที่ภูเขาไฟอิเจน ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะชวา ภูเขาไฟแห่งนี้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่มาถึง หก ครั้งในเวลาร้อยปีที่ผ่านมา ปลายยอดของมันปกคลุมด้วยกลุ่มก๊าซตลอดเวลา และก๊าซภูเขาไฟนี้เป็นตัวบ่งชี้สำคัญถึงพลังอันมหาศาลของโลก
เออเรามีแว่นตาครับ
ครับ
ลมจะพัดเอาควันมา มันมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ทำให้เราแสบตานะครับ
อ๋อครับผม
ถ้าคุณไม่ใช้หน้ากากกันก๊าซ คุณจะหายใจลำบากนะครับ
อืม
อยู่ไม่ได้เลยครับ
ภูเขาไฟอิเจนอยู่ในภาวะพร้อมระเบิดตลอดเวลา แค่มีสัญญาณถึงการระเบิดแม้เพียงเล็กน้อย ทางเข้าสู่ภูเขาจะถูกปิดทันที จริงๆแล้ว หนึ่งเดือนก่อนการถ่ายทำ เพิ่งมีการประกาศห้ามเข้าสู่เขตภูเขาไฟนี้ เพียงแค่ช่วงเริ่มต้นของเส้นทาง เราก็พบกับผู้คนลงจากยอดเขา พร้อมกับก้อนหินลักษณะคล้ายหินเหลืองหรือเยลโลสโตน
คุณดอนนี่ครับ
ครับ
นั่นมันคืออะไรครับ
อ๋อนี่แหละครับ
นั่นนะฮะครับ
มันก็คือเยลโลสโตนครับ มันคือก้อนซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์บริสุทธิ์ครับ
อ๋อซัลเฟอร์เหรอฮะ
ครับ
อืม
พวกเขาจะแบกมันลงมาจากยอดเขาแบบนี้แหละครับ
อ๋อครับ
ขึ้นไปบนสุดโน่นแล้วก็ขนลงมา แบบนี้เลยครับ
จริงๆ แล้วเยลโลสโตนก็คือก้อนซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เป็นแร่ที่สามารถพบได้เป็นจำนวนมาก ในเขตภูเขาไฟอันตรายที่พ่นก๊าซพิษออกมาตลอดเวลา หลังจากเดินกันมาสองชั่วโมง เราก็มาถึงปล่องภูเขาไฟ ที่นี่ไม่มีต้นไม้สักต้น เป็นผลมาจากก๊าซพิษภูเขาไฟจำนวนมากนั่นเอง นี่คือปากปล่องภูเขาไฟอิเจน มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว หนึ่ง กิโลเมตร และมีทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ด้านล่าง ก๊าซภูเขาไฟจำนวนมหาศาลถูกปล่อยจากใต้ดิน ไหลซึมเข้าสู่ทะเลสาบเบื้องล่าง ทำให้เห็นเป็นสีเขียว จริงๆ แล้วมีการบอกต่อๆกันมาว่าที่ภูเขาไฟอิเจนมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ อันเกิดจากก๊าซภูเขาไฟซ่อนอยู่ ทีมงานเริ่มต้นเดินลงไปตามหน้าผาอย่างระมัดระวัง ทุกอย่างเริ่มเป็นสีขาวและพร่ามัว
ใส่หน้ากากด้วยครับ
ในก๊าซภูเขาไฟมักประกอบด้วยไฮโดรเจนซัลไฟด์และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซพิษที่อันตรายมาก เราเริ่มได้ยินเสียงการพวยพุ่งของก๊าซ ในที่สุดทีมงานก็มาถึงจุดที่มีก๊าซภูเขาไฟพวยพุ่งออกมา กลิ่นของซัลเฟอร์เสียดแทงทั้งโพรงจมูกและคอ
เอ่อ ที่นี่มีควันก๊าซพุ่งขึ้นมาครับ
ครับ
คนที่นี่ก็เลยเรียกมันว่าห้องครัว
ห้องครัวเหรอครับ
ครับ ห้องครัวครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกเขาเก็บซัลเฟอร์กันนะครับ
ดีครับตกลงฮะ
ครับ
ระวังนะครับ
ณจุดที่ก๊าซพุ่งออกมากลายเป็นแหล่งเก็บแร่ซัลเฟอร์
ระวังด้วยครับ มันร้อนมากเลยครับ
โอเคครับ ผมก็ว่าน่าจะร้อนอยู่นะครับ มันอาจจะไหม้คุณได้นะครับ
ในกลุ่มควันก๊าซนี้ประกอบไปด้วยสารประกอบซัลเฟอร์เป็นจำนวนมาก ตรงนี้มีท่อเหล็กยาวยื่นออกมาจากจุดที่ก๊าซพุ่งออกมา ก๊าซภูเขาไฟจะเย็นตัวลงเมื่อไหลผ่านท่อเหล็ก ซึ่งก่อให้เกิดเป็นซัลเฟอร์ คุณจะได้ยินเสียงแผ่นดินที่ปั่นป่วนและเดือดดาลลึกลงไปใต้ดิน ของเหลวสีแดงไหลออกมาจากช่องที่เปิดอยู่ แท้จริงแล้วมันคือซัลเฟอร์ ซึ่งจะมีสีแดงเมื่ออยู่ในรูปของเหลว ซัลเฟอร์จะอยู่ในรูปของเหลวในอุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส และเมื่อมันสัมผัสกับอากาศและเย็นตัวลง มันจะค่อยเปลี่ยนเป็นก้อนแข็งๆสีเหลือง สีเหลืองที่สว่างสดใสบ่งบอกว่าซัลเฟอร์มีความบริสุทธิ์มาก เชื่อกันว่าภูเขาไฟอิเจนมีเขื่อนแมกมาอยู่ในพื้นที่ที่แคบกว่าภูเขาไฟอื่นๆ เนื่องจากแมกมายังคงถูกดันขึ้นมาทางปล่องภูเขาไฟอยู่เรื่อยๆ การประทุและการเกิดระเบิดจึงยังคงเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ การรอคอยสิ้นสุดลง ถึงเวลาที่เราจะได้ชมความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยากในโลกนี้ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดแค่ในตอนกลางคืน ช่วงหัวค่ำ ทีมงานถ่ายทำตั้งกล้องไว้ใกล้กับพื้นที่ที่มีก๊าซหนาแน่น ควันไอน้ำและก๊าซลอยสูงขึ้น เมื่อท้องฟ้ามืดลง เริ่มมองเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในก๊าซ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความพร่ามัวก็เริ่มปรากฏสีสันชัดเจนขึ้น และในยามค่ำคืน เปลวเพลิงสีน้ำเงินที่สว่างโชติช่วง เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากมาก ไม่เหมือนที่ใดในโลก เพลิงสีน้ำเงินส่งสัญญาณเรียก
โอ้สุดยอดเลยครับ
อืม โอ้ มหัศจรรย์มากเลย
สุดยอดไปเลย
นั่นน่ะสิ
เหลือเชื่อจริงๆครับ
โอ้ แถมร้อนด้วย
ก็ต้องร้อนสิครับ
ก็ใช่แต่ร้อนมากๆสิ
ใช่ครับ ร้อนมากๆเลยฮะ
ลองวัดอุณหภูมิได้ไหม
ดีครับ ลองดู
ลองลองวัดดูได้ไหมอ่ะอ่ะ
ครับ
ครับครับ ประมาณหกร้อยองศาหกร้อยองศาขึ้นไปครับ
โอ้โห
โอ้โห ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ
มหัศจรรย์มากๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ภูเขาไฟอิเจน แมกมาถูกดันตัวขึ้นมาใกล้พื้นผิวโลก และก๊าซที่พุ่งออกมามีอุณหภูมิสูงกว่า หกร้อย องศาเซลเซียส ผลของมันทำให้ซัลเฟอร์ติดไฟเกิดเป็นเปลวเพลิงสีน้ำเงินสวยงาม พลังมหาศาลจากแมกมาถูกปลดปล่อยจากใต้พื้นดิน การระเบิดของภูเขาไฟอานุภาพรุนแรง ยังคงเกิดขึ้นในแหล่งภูเขาไฟของอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้เรารู้ว่าโลกยังคงมีชีวิตอยู่เช่นเดิม